ขอนอบน้อมแด่สัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองด้วยเศียรเกล้า พุทธจากพระโอษฐ์ อี พี สี่ เห็นประจักษ์ตามความเป็นจริง สัตว์โลกนี้เกิดความเดือดร้อนแล้ว มีผัสสะบังหน้า ย่อมกล่าวซึ่งโลกนั้นโดยความเป็นตน เขาสำคัญสิ่งใดโดยความเป็นประการใด แต่สิ่งนั้นย่อมเป็นโดยประการอื่น จากที่เขาสำคัญนั้น สัตว์โลกติดข้องอยู่ในภพ ถูกภพบังหน้าแล้ว มีภพโดยความเป็นอย่างอื่น จึงได้เพลิดเพลินยิ่งนักในภพนั้น เขาเพลิดเพลินยิ่งนักในสิ่งใด สิ่งนั้นก็เป็นภัย เขากลัวต่อสิ่งใด สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ พรหมจรรย์นี้อันบุคคลย่อมประพฤติ ก็เพื่อการละขาดซึ่งภพนั่นเอง สมณะหรือพราหมณ์ทั้งหลายเหล่าใด กล่าวความหลุดพ้นจากภพว่ามีได้ภพ เรากล่าวว่าสมณะทั้งปวงนั้นมิใช่ผู้หลุดพ้นจากภพ ถึงแม้สมณะหรือพราหมณ์ทั้งหลายเหล่าใด กล่าวความออกไปได้จากภพว่ามีได้เพราะวิภพ เรากล่าวว่าสมณะหรือพราหมณ์ทั้งปวงนั้น ก็ยังสลัดภพออกไปไม่ได้ ก็ทุกข์นี้เกิดขึ้นเพราะอาศัยซึ่งอุปธิทั้งปวง ความเกิดขึ้นแห่งทุกข์ไม่มี ก็เพราะความสิ้นไปแห่งอุปาทานทั้งปวง ท่านจงดูโลกนี้เถิด จะเห็นว่าสัตว์ทั้งหลาย อันอวิชชาหนาแน่นบังหน้าแล้ว แล้วว่า สัตว์ผู้ยินดีในภพอันเป็นแล้วนั้นย่อมไม่เป็นผู้หลุดพ้นไปจากภพได้ ก็ภพทั้งหลายเหล่านั้น เหล่าใดอันเป็นไปที่หรือในเวลาทั้งปวง เพื่อความมีแห่งประโยชน์โดยประการทั้งปวง ภพทั้งหลายทั้งหมดนั้นไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา เมื่อบุคคลเห็นอยู่ซึ่งข้อนั้นด้วยปัญญาอันชอบตามที่เป็นจริง อย่างนี้อยู่ เขาย่อมละภวตัณหาได้และไม่เพลิดเพลินซึ่งวิภวตัณหาได้ด้วย ความดับเพราะความสำลอก ไม่เหลือ เพราะความสิ้นไปแห่งตัณหาโดยประการทั้งปวง นั้นคือนิพพาน ภพใหม่ย่อมไม่มีแก่ภิกษุนั้น ผู้ดับเย็นสนิทแล้ว เพราะไม่มีความยึดมั่น ภิกษุนั้นเป็นผู้ครองงำมารได้แล้ว ชนะสงครามได้แล้ว ก้าวล่วงภพทั้งหลายทั้งปวงได้แล้ว เป็นผู้คงที่ดังนี้แล สาธุ สาธุ อนุโมทามิ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ